วันนี้นะคะจะมาเปรียบเทียบรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ระหว่างเซียนต้าและ Xpander มาชมกับเซียนต้ากันก่อนนะเซียนต้าตัวนี้นะราคาแค่สี่แสนกว่าบาทนะคะ เป็นรถปี สิบแปด นะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวตัดกับสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะ มาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้านะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้นะ ไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ส่วนด้านข้างล้อจะเป็นล้อแม็กล้อเดิมจากโรงงานเลยนะ ล้อหล่อๆแบบนี้เลยนะ เป็นสี two-tone นะคะ ส่วนยางนะคะจะได้ยางใหม่นะตัวนี้ยางใหม่ ตัวกระจกมีไฟเลี้ยวติดมาให้นะคะ และมีกันสาดมาให้นะคะเซียนต้าแบบนี้เลย มาชมภายในกันนะ ภายในนะคะ ตรงคอนโซลแถวหน้านะ จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบนี้นะคะ สีเงินตัดกับสีดำแบบนี้นะ มาพร้อมกับช่องปรับอากาศนะ ตรงนี้มีช่องใส่แก้วน้ำตรงนี้นะคะ ตรงนี้สามารถใส่ของได้นะ มาพร้อมกับช่องเก็บเอกสาร ช่องนี้จะไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็เก็บได้อยู่นะ มาพร้อมกับที่บังแดดนะตรงนี้เป็นกระจกส่องสไลด์นะ ส่วนตรงนี้นะ เป็นกระจกปรับแสงให้อัตโนมัตินะคะ มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนแอร์จะเป็นแอร์สองช่องแบบนี้นะ แอร์จะเป็นแอร์ปรับออโต้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ตรงนี้สามารถใส่ของได้นะคะ มาพร้อมกับช่องเชื่อมต่อ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะ ส่วนเบรกยังจะเป็นเบรกมืออยู่นะคะ ส่วนด้านข้างด้านขออภัยค่ะ ด้านหลังเบรกมือนะ จะสามารถวางขวดน้ำหรือแก้วน้ำก็ได้นะ ส่วนด้านพวงมาลัยนะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาให้นะคะ มีปุ่ม control ต่างๆมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวพวงมาลัยห่อหุ้มด้วยหนังนะคะ ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอยาวขนาดนี้เลยนะ ส่วนไฟตรงนี้นะคะ จะมาเป็นไฟคู่แบบนี้นะ ส่วนตัวด้านข้างคนขับฝั่งประตูนะคะ จะเป็นกระจกแบบปรับอัตโนมัติปรับได้สี่ทิศทางเลยนะ มาพร้อมกับที่วางแก้วแบบนี้นะ ตัวนี้จะเป็นระบบ push start มาให้นะคะ ส่วนเบาะนะ จะได้เบาะหนังสี two-tone สีดำตัดกับสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลนะ และเบาะจะเป็นเบาะปรับมือมาให้นะคะ ส่วนด้านข้างประตูของด้านข้างคนขับนะ จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะจะเป็นผ้านะ เป็นผ้ามาให้นะคะ กระจกจะเป็นแบบปรับอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ใส่ของได้นะ มีมาพร้อมลำโพงสองตำแหน่งเหมือนกัน ส่วนประตูฝั่งห้องผู้โดยสารนะ ตรงนี้จะเป็นประตูสไลด์นะคะ ปลอดภัยในการเปิดปิดประตูนะตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นประตูสไลด์ ฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะ จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้นะ มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย ตรงนี้จะเป็นที่ปรับแอร์นะ มาพร้อมกับหน้าจอนะคะ มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้ว มีไฟตรงนี้มาให้นะคะ แล้วก็ไฟบนนี้ รถคันนี้นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังมีที่ใส่ขวดน้ำวางแก้วน้ำด้วยนะ ตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เป็นประตูสไลด์นะคะ แนะนำเลยสำหรับคนที่มีครอบครัว ตัวนี้สามารถไปเป็นรถครอบครัวได้นะ มาชมด้านหลังกันนะ ด้านหลังนะคะ มีไฟท้ายดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มาให้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์มองหลังตรงนี้นะ สำหรับรถเซียนต้าตัวนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาไปชมกับ Xpander กันต่อนะคะ มากันต่อที่ Xpander สีแดงสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ราคาแค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดแปดพัน กว่าบาทนะ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ด้วยนะ เป็นปีใหม่นะคะ ตัวนี้ มาชมกระจังหน้ากันนะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Xpander ตรงนี้นะ ส่วนด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟฮาโลเจนตรงนี้นะ และมีไฟตัดหมอกมาให้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ส่วนด้านข้างล้อจะเป็นล้อแม็ก ล้อเดิมจากโรงงานได้ล้อหล่อๆแบบนี้เลยนะ ตัวกระจกจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถสีแดงนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้มีกันสาดมาให้เหมือนกันนะคะ Xpander ตรงนี้นะ ส่วนตัวประตูนะคะจะเป็นประตูระบบแบบคีย์เลสนะคะ เป็นกุญแจคีย์เลสมาให้ มาชมภายในนะ ภายในตัวนี้นะคะ จะได้เบาะหนังสีดำล้วนแบบนี้เลยนะ การปรับเบาะยังจะเป็นแบบปรับมือมาให้นะคะ ตัวนี้ มีปุ่มพุชสตาร์ทมาให้ด้วยนะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแบบนี้นะคะ ช่องแอร์มาพร้อมกับช่องแอร์อีกสองช่องนะ ตรงนี้ใส่ของได้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่จะไม่แตกต่างกันมากค่ะ และพวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มด้วยหนังเหมือนกันนะ ส่วนที่บังแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกแบบพับนะคะ มาพร้อมกับกระจกมองหลังแบบนี้นะ มีหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะ หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะ ระบบแอร์จะเป็นแอร์สองช่องตรงแถวคอนโซลกลางนะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ปรับอัตโนมัติมาให้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะ มีช่องเชื่อมต่อมาให้นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แถวตรงนะ มาพร้อมกับที่วางแก้วสองตำแหน่งนะคะ ส่วนตัวตัวเก็บของนะคะ ตัวนี้จะเป็นบานสไลด์มาให้นะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบรกเป็นเบรกมือนะคะ ส่วนฝั่งด้านประตูนะ จะเป็นกระจกแบบปรับออโต้มาให้นะ ตัวนี้ปรับได้สี่ทิศทาง มาพร้อมกับช่องใส่ของมาให้แบบนี้เลยนะคะ มาชมฝั่งห้องผู้โดยสารกันนะคะ ฝั่งห้องผู้โดยสาร ตรงนี้นะคะจะนั่งได้ห้าที่นั่ง จะมีขนาดใหญ่กว่าเซียนต้านะคันนี้ อุ้ยขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เบาะกลางจะนั่งได้อีกสามที่นั่งนะ เบาะข้างหลังก็ประมาณสามที่นั่งเหมือนกันค่ะ มีช่องใส่เอกสารมาให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะตัวนี้ มาพร้อมกับช่องแอร์เหมือนกันกับตัวเซียนต้านะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ตรงที่ปรับนะคะ ส่วนตัวประตูนะ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์หรูกว่าเซียนต้านะคะ กระจกเป็นแบบปรับอัตโนมัติมาให้นะ ที่ใส่ของก็ช่องใหญ่กว่านะคะตัวนี้ มาชมฝั่งห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำมาให้เหมือนกันนะตัวนี้ สวยๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ จะได้ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี มานะคะ เป็นดีไซน์ของ Xpander นะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังขนาดเล็กตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ มีสัญลักษณ์ Xpander มาให้ด้วยนะคะ มาชมด้านข้างฝั่งข้างคนขับกันต่อนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นดีไซน์สวยๆเรียบหรูแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นดีไซน์ตัดกันกับสีเทาๆแบบนี้นะ ตรงนี้มีช่องใส่ของมาให้นะคะ มาดูช่องเก็บเอกสารกันนะ อุ้ยช่องเก็บเอกสารตัวนี้นะคะ ใหญ่กว่าของเซียนต้า ใหญ่กว่ามากด้วยนะ ตัวนี้ ตัวกระจกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบานพับแบบนี้นะ มาพร้อมกับช่องแอร์อีกสองช่อง ส่วนตัวประตูตรงนี้นะคะ จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ค่ะ จะเป็นกระจกแบบปรับออโต้มาให้เหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับช่องใส่ของเก็บของมาให้แบบนี้เลยนะ และใครที่กำลังหรือกำลังเลือกดูระหว่างเซียนต้าและ Xpander ว่าควรเลือกตัวไหนดี มีฟังก์ชันต่างกันยังไง ดูคลิปนี้ค่ะ แล้วคุณจะได้คำตอบนะ ถามว่ารุ่นไหนดีกว่ากันใช่ไหมคะ ก็ดีคนละแบบอยู่ที่ความชอบนะคะ และ